เฮ้ย ดึงโดนนะ โอ้โห กดแข็ง ผมมันตีฟรีเลย ได้อยู่ครับ ไข่ไปเรื่อยๆนะเรา เลี้ยงพุ่มไปเรื่อยๆครับตัวเนี้ย เก่งนะครับ เล่นกับพุ่ม โอ้โห ได้สามด้วย ลาดเพื่อนมาหนึ่ง สวย อะไรเรารับจับ ตึงจัด โอเคครับผม ได้แล้วมานะ โอ้โห ผิวเกิน น่ากลัวจัดครับ กราบสวัสดีครับ อยู่ผม สิบสี่เค นะครับผม วันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม สู้ทรีปหาสิบสองดาวนะครับ ลินดิด jungle นะครับผม ลูกรักผมเองนะตัวเนี้ย แต่ก่อนผมแบบชอบเล่นมากเลยครับตัวเนี้ย แบบ carry ป่าเนี่ย แพทนี่ก็ต้องลองครับผม ว่าจะฟาร์มไหวไหม จริงๆผมก็ยิบพินิกลินดิดบ่อยนะครับผม แพทเนี่ย
รับสู่ อาร์ โอ
carry ฟาร์มก็โอเคอยู่นะครับ
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้า
เวลหนึ่งอัพสองนะครับผม เวลต่อไปอัพสองนำนะครับ
สู้กับศัตรู
เฮ้ย เวลต่อไปอัพหนึ่งนำครับ รุ่นก็ไปเทมพลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ต้นเกมนะครับ
Bathed in moonlight.
ต้นเกมก็ไม่มีไรครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ข้างล่าง first blood solo queue มีให้เห็นครับ น่าจะไปจบหลางแล้วกันนะ
I hear her voice.
ไม่มีไรครับผมต้นเกมนะ
Now
อาจจะมีช็อตนี้แหละ ผมดูแล้ว
ป้อมเลน
จับไปแล้วนะ
ถูกโจมตี
เลี่ยงพุ่มครับผม เนี่ยครับ เราต้องแบบเดินแบบเก็บไล่พุ่มตลอดนะครับ
Fall into my trap.
มันจะเก่งนะครับผม ลินดิดอยู่กับพุ่มนะ พยายามเดินแบบเลี่ยงพุ่มมาเรื่อยๆครับ
โจมตี
เอาง่ายๆแบบไม่ออกจากพุ่มเลยก็จะดีมากครับตัวเนี้ย
Now we wait.
Your team has destroyed a tower.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
บนสองแลกกันไปครับปอ
ออกไป
มันก็ได้ปอมบนแล้วนะ
Fall into my trap.
แต่เหมือนเราจะได้เวทหรือเปล่า นี่สวยอยู่นะ ได้คนด้วย ดูทรงแหละ โอเคครับ ได้อารัมอีกแล้ว <coughs> อารัมเป็นตัวปั๊มเงินผม
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
เอามดปลาเลยเลยกัน อุ้ยโอ้โห ผมไม่เห็นนะแบบว่ามันโดนนะ สกินนี่แบบแทบมองไม่เห็นเลยครับ โหเอาใหม่ครับผม ตายแบบไม่ได้ใจ damage เลยข้างบนเสีย wave ดึงมาแก้แค้นหน่อยได้ไหม <laughs> ส่วนตัวจัดกับผมก็ว่าวขาด น่าจะได้กลางนะ คิวก๊อตเรามาแล้ว ตัวตึง ชิวครับ เฮ้ย ดึงสวย อย่างเงี้ยล้มครับ อย่างเงี้ยล้ม ผมแบบจะแลกๆนะครับ น่าจะแบบผ่านดีเลยนิดหน่อยนะครับผมเกมนี้ เอาดีจะจวดโซโลคิวรอเหลี่ยว โหดไปไหน เดี๋ยวผมหาเหรียญก่อนละกันนะ สจวดแบบจะเกินไปละ เฮ้ย มัดหลอดช่อง โอ้โห เต็มหนา เปิดครับผม บุฟเฟ่บูบับ ขออีกมัดดิ มันเคลียร์เวฟครับทุกคน ไอ้นี่เนี่ยน่าจะไม่สนเวฟนะไอเนี่ย เนี่ย เนี่ย เห็นปะ อุ้ย เกือบล่ม เดี๋ยวผมไม่ทิ้งเพื่อน แต่เพื่อนไม่รู้ไปไหนหมด โอ้ย เกือบคิด ไปเลยจ้า หาเดือดกับมังกรก่อนละกันครับ ทำไมผมตีสาจังทุกคน เบาจัด เบาจริง แบบเราจะฟาร์มหาเลือดเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเต็มแหละ แบบเดียวครับทุกคน เฮ้ย มันเอาป้อมสุดว่ะตัวเนี้ย เฮ้ย ดึงโดน เลี่ยงพุ่มยิ่งใครไปเรื่อยๆนะครับ ดับเบิลคิว เฮ้ย เก็บสามแบบลาดเพื่อน <laughs> ไหนอยู่นะคนลงไปสามนะ ทำเวฟครับผม หาตังค์ทำเวฟนะครับผมเกมนำนะ หาเล่นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยในปอมกลางในบนด้วยเนี่ย ต้องระวังครับ บักตัวเนี้ยมันเอาสุดครับ มันดีด ดีดจัดเลย ดีดหวานจัดเลยตัวเนี้ย พันเจ็ดเบาๆ พันแปดเบาๆ อ๋อ ต้องกลับแล้ว เอาของไหมเพื่อน ผ่าไม่ไหวแล้ว โอ้สจวดแบบโหดจัดนะ อ้าว กำลังชม แบบนี้เหลืองนะ ไม่ช่วยนะแบบเนี้ย
We wait.
สองบาทไปก่อนครับผม
Hear her voice.
เล่นล่างเลยนะเพื่อน มาออหน่อย รวมกลุ่มครับ ผมจะซับเป็นก็เกิดนะครับผม สิ่งสุดท้ายนะแบบ แต่จวนมันดาเมจเวอร์ไง ผมไม่ออกไง ดาบไง จะออกเป็นตายเกิดนะ เฮ้ย ยังไง เหมือนจะดักโหดนะ เรียบร้อย สจวดเก็บงาน เห็นไหมครับ สจวดมันโหด มีรับจับสวย แลกกันไปครับ คิวกอดกับอารัม อีล่ำเลยเหรอ อุ้ย แปะแรงจัง เก็บได้ไหมเนี่ย กำลังไป ไม่โดน เฮ้ย เอ็นตีหลั่นเลย ไอ้คู่แก๊กแอนนิสทำไมมันโหดจังทุกคน
We must act swiftly.
ดึงไม่โดน อย่าให้มีครั้งที่สาม นี่อ่ะ ไอ้แก้แค้นนะครับ ส่วนโตจะจัดเลย <laughs> ถ้าดูผมแต่ต้นคลิปนี่จะรู้เลย ขาผมแบบไม่ได้สวนเลยอะ ตายเกิดครับผม เอ้ยว่าจะให้แบบ แล้วมีล่นนะ เอาไหม ถามเฉยๆแต่ไม่ให้หรอกครับ <laughs> ต้องระวังดักขาครับ ฮีโร่มันดักขาเก่งนะ
Fall into my trap.
อ่า แค่หลีปลาจะเหมาะสมกับแก๊กโลบนะครับผม <laughs> แบบมันเล่นง่ายอะ แบบมีแก๊กโลมให้อะ เป็นมีหน้าแก๊ก ใจที่สี่ง่ายๆนั่นนี่ครับ แบบแค่หลีปลานี่ชอบเลยครับ แบบฟินิกปลา นินดิดปลานี่ครับ โคตรชอบเลย
We mourn
ถ้าเป็นแข็งกับเกิดกับเขี้ยวแล้วกันนะ
Now we wait.
ถ้าเหมือนตังจะไม่พอนะ ผมติ๊กแต่แข็งไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ได้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นไฟชุดท้ายอะครับ ยิงโดนเดียวสุอุ้ยใจมีครั้งที่สี่ ดูคิวกอดซอยป้อมอย่างเดียว โอ้ <coughs> คนจริง <coughs> โอ้ตัวนี้ไม่ไม่สนอะไรเลยอะ คอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ย กดป้อมอย่างเดียวเลยอะ เอ็ม วี พี เฉยอะทุกคน ดูเหมือนแบบผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ดูเหมือนจะสจวตจะทำเยอะกว่านะผมว่า แต่เอ็มแบบงงๆครับ ก็เล่นได้อยู่นะครับผมตัวเนี้ย แนะนำแบบอย่าเกินแบบหกสิบดาวดีกว่าครับตัวเนี้ย เอาไว้แบบจะแบบสู้ต้นๆนะครับ ถ้าแบบกดเป็นทีมจะเวอร์กว่านะครับผมลินดิดป่าเนี่ย แต่แต่ถามมาเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผม เอาไว้จัก ห้าสิบหกสิบดาวนี่ครับยังไหวนะ ถ้าเกินนี่น่ะจะยากนะครับผมน่าจะโดนแก่นะ ไปแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดตะลิงกดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม เดี๋ยวผมมา solo rank ให้ดูอีกนะครับ อ่าคลิปหน้าเป็นตัวใดดีอะทุกคน รอติดตามนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมเจอกันครับเจอกัน จะไป solo rank ต่อแล้วครับ